นี่ค่ะยายก็จะมาทำสูตรที่ใช้ฮอทดอกสีแดงทำนะคะใครมีฮอทดอกสีธรรมดา ก็ทำได้ค่ะแต่คราวนี้เป็นฮอทดอกอันนี้เป็นที่ขึ้นชื่อของ Denmark นะคะ ยายก็เลยจะใช้อันนี้ เสร็จแล้วยายก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็จะมาผัดกับหอมนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เด็กวัยรุ่นที่นี่ชอบมาก แล้วก็เขาจะ กินกันบ่อยค่ะเพราะว่าประหยัด นะคะค่ะมาดูกันค่ะ นี่ค่ะยายก็จะใส่น้ำมัน ธรรมดานี่นะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ หอม1ลูกกระเทียมใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ยายก็จะใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลยนะคะทั้งหอมทั้ง ทั้งฮอทดอกค่ะ ทีเดียวเลย ไฟยายใช้ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ เขาจะค่อยๆผัดให้ฮอทดอกเขา ร้อนนะคะหรือว่าสุกอะไรเงี้ยแต่เขาก็สุกมาแล้วล่ะ เมนูนี้ก็จะเน้น ketchup นะคะเน้น ketchup เขาจะใส่ ketchup เยอะมาก ก็เครื่องปรุงจะมีไม่เยอะเลยค่ะเครื่องปรุงนี่จะแบบ simple มากๆเลยค่ะ เด็กหอที่นี่เขาก็จะกินเหมือนมาม่าบ้านเราแหละค่ะ หรือคนที่เขาแบบแต่ตอนนี้น่ะเป็นแบบว่าทุกบ้านทำกินแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กหอ แต่คราวนี้คือเขาไม่ค่อยมีผักคนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะคนที่ว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็จะไม่ค่อยทำให้ลูกกินนะคะ หรือถ้าเขาทำเขาก็จะใส่ผักใส่นู่นใส่นี่ลงไป เพื่อที่ลูกๆเขาจะได้กินผักนะคะ แต่เด็กหอที่เขาย้ายไปอยู่ผักก็แพงใช่ไหมคะแล้วก็ง่ายสำหรับเขาเขาก็ ผัดอย่างเงี้ยต้มเส้นแล้วก็เอาลงไปผัดเลยจบ ตอนที่ยายมาแรกๆยายก็ได้กินเมนูนี้แหละค่ะเป็นเมนูแรกของยายด้วย แฟนยายทำกับข้าวไม่เป็น แกก็เลยทำให้ยายกินค่ะ นั่นแหละค่ะพอ พอ หอมเราเริ่มใสๆแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ ซอสมะเขือเทศเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยยายจะตวงให้นะคะ ว่าจะยายจะใส่ประมาณเท่าไหร่ ใส่ ketchup ลงไปตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าเราอยากให้ ketchup เขาไปโดนความร้อนนะคะ ยายใส่ลงไป7ช้อนนะคะ แล้วเราก็ผัดให้ ยายก็จะใส่ ไปประมาณ200กรัมค่ะ ผ่อนไฟลงนะคะ เพราะ ketchup เขาหวานเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ ไฟนี้อ่อนนะคะ ตอนเราใส่ ketchup เดี๋ยวไหม้นะคะ เราจะมีน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วย ยายก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าใน ketchup นี่เขามีทุกรสอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พริกไทย คราวนี้ยายคิดว่าแห้งไปยายใส่น้ำที่ต้ม spagetti ไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ความนัวนะคะยายใส่คนอร์ไปด้วย เสร็จจบค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเด็กหอที่นี่นะคะ คือถ้าใครกลัวไม่มีไฟเบอร์บ้านเราผักถูกใช่ไหมคะ เราก็ใส่เห็ดใส่ หลายอย่างลงไปได้ค่ะ ใส่ผักอะไรที่เราชอบแครอทใส่ไปได้หมดค่ะ มากินกันคราวนี้ กินไปไทยหรั่งค่ะ มากิน spagetti กับ yainang spagetti ปลาทูน่าค่ะ แล้วก็ spagetti ของเด็กหอนะคะที่นี่ ยายก็ลงให้ดูค่ะ เพราะว่า เผื่อใครอยากทำสูตรง่ายๆนะคะ จะไม่ค่อยค่อนข้างจะ healthy เท่าไหร่ แต่เราก็ใส่ผักใส่อะไรลงไปได้อย่างเงี้ย มาค่ะ มากินกัน ทูน่าเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรที่ว่า เป็นนัวๆนะคะ เพราะว่าปลาทูเนี่ยเขาจะนัวเนาะ รสชาติเขาจะนุ่มนวลค่ะ แล้วก็เนื้อเขาจะฟูมากเลย เหมาะสำหรับทำซอสมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะต้นที่ยายบอกต้น โหระพาเขา ยายชอบเอามากินกับ อาหารบ้านเรา มาผัดใช้แทน กะเพราใช้แทน โหระพาค่ะอันเนี้ย ใช้แทนกันได้ ไม่ต้องไปซื้อกะเพราเพราะกะเพราเขาไม่ค่อยมาค่ะเขาไหม้ง่ายลวกง่าย รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆเราจะลองชิมอันนี้ด้วย ลูกยายชอบกินตอนเล็กๆอ่ะเพราะว่าง่ายแล้วก็เคชชับ ซอสมะเขือเทศนี่จะเป็นอะไรที่ถูกปากเด็กค่ะ ถูกปากเด็กมาก สีเขาก็จะสวยด้วยค่ะสีส้มสวย อร่อยค่ะ อร่อยเคชชับ แต่ส่วนมากคนรุ่นยายก็จะกินปลาทูน่าค่ะ <laughs> รุ่นหลานๆลูกๆก็กิน เนี่ยรุ่นนี้ไปเพราะว่าของวัยรุ่นเขา เราต้องเลือกเคชชับดีๆค่ะ ใครจะใส่พามาซานก็ได้นะคะแต่เด็กที่นี่เขาไม่ใส่ค่ะเพราะพามาซานก็ซองหนึ่งก็10 โคนละ เขาก็เลยใส่แค่นี้ค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะบาซิลเนี่ยเบซิลเนี่ยหรือว่าต้นโหระพา มาชิมมันนี้อีกหน่อยนึงอร่อยดีอันนี้ อาหารเย็นยาย <laughs> นั่นแหละค่ะยายก็มีนิดๆหน่อยๆมาแชร์ เพราะว่า ยายเห็นเด็กหอเรากินยังไงเงี้ยยายก็เลยว่าอยากให้รู้ว่าเด็กหอที่นี่เขากินแบบนี้นะ แต่ทุกวันเนี้ย spagetti อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยกินแล้วค่ะ ก็หันมากินมาม่าบ้านเราแทนแล้ว เขาเอามาม่าเราไป ได้เห็นในเมนูหนึ่งของเด็กหอที่นี่ เขาต้มมาม่านะคะ ต้มเสร็จ ตอกไข่ใส่4ใบใส่นม แล้วก็เอาเครื่องมาม่าอะไรทั้งหมดใส่ลงไปในเส้นมาม่าแล้วก็เอาไข่เนี่ยลงไป ใส่ฮอทดอกลงไป เอาเข้าเตาอบค่ะ ยายก็ไปเห็นยายหัวเราะยายว่าเดี๋ยวยายจะโชว์เมนูนี้ <laughs> เขาเอาเข้าไปอบเอาเข้าไปทำอะไรแบบว่า เหมือนเมนูไข่เขาอะเมนูไข่ที่เป็นในกระทะ แต่คราวนี้เด็กคนนี้ก็เอาไปอบ พอตัดออกมา ก็จะเห็นเส้นมาม่าปนกับไข่อยู่ข้างในนั้นเหมือนไข่ตุ๋นมาม่ายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ยายว่าเมนูนี้น่าสนใจ เขาก็เอาแทนเขาบอกว่า เขาใช้ spagetti ก็ได้แต่วันนั้นก็ใช้ มาม่าบ้านเรา รู้สึกว่าเขาจะใช้มาม่ารสเนื้อนะคะทำวันนั้นเขาเอาซองรสเนื้อน่ะ ผสมลงไปใน spagetti ในเส้นก๋วยเตี๋ยวในเส้นมาม่าเลยค่ะ แล้วก็ไปผสมกับไข่เขาบอกรสชาติของเครื่องปรุงอ่ะอร่อยดี เขาก็เลยใช้ เส้นมาม่าแทนเส้น spagetti เขาว่าอย่างนี้นะคะ ยายก็ว่าอุ้ย เส้นมาม่าเราทำได้หลายอย่างเนาะ <laughs> ตอนนี้ยายมั่วแล้ว <laughs> กินสองรสเลย อร่อยดีค่ะอันนึงออกหวานๆอันนึงออกนัวๆ ใช้ได้ทั้งสองเมนูเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ลองทำกันดูเนาะ ไงก็เจอกันใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนค่ะ